พามาชมบูธ Ford ที่งาน Motor Show สองพันยี่สิบสี่
วันนี้ Ford เปิดตัวรถยนต์ใหม่ สอง รุ่นเป็นเครื่องยนต์ V หก เดี๋ยวผมพาไปดูครับ
สำหรับคันแรกนะคะที่หลาย ๆ คนตามหาและรอคอยนั่นก็คือเจ้าตัว Everest Platinum ค่ะ มาพร้อมเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ Diesel นะคะ เปิดตัวมาในราคา สองล้านสองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ เรามาดูกันว่ามีอะไรดีบ้าง สำหรับรถคันนี้นะคะ เครื่องตัวนี้ค่ะ เป็นเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ V หก ค่ะ ให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ แรงม้า และแรงบิดที่ หกร้อย นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดค่ะ พร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้ออัตโนมัติแบบ โฟร์ เอ ค่ะ สามารถใช้กับการขับขี่ได้ทุกสภาวะพื้นผิวถนนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นถนนแบบออฟโรดหรือว่าจะเป็นถนนออนโรดค่ะ และคันนี้ค่ะมากับล้อนะคะ ขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้ว พร้อมแม็กลายเฉพาะของ Everest Platinum ค่ะ และความพิเศษของรถรุ่นนี้นะคะนี่เลย เป็นรถที่ผ่านมาตรฐาน Euro Five ค่ะ และต้องเติมน้ำยา AdBlue เข้าไปด้วยค่ะ สำหรับดีไซน์ของตัว Platinum นะคะ ก็จะมีการปรับให้หรูหราขึ้นค่ะ โดยดูได้จากเบาะเบาะดีไซน์แบบใหม่ แล้วก็มีป้ายเขียนว่า Platinum แบบนี้ด้วยค่ะ ตรงเบาะคู่หน้านะคะ สามารถปรับร้อนปรับเย็นได้ด้วยค่ะ และที่สำคัญค่ะ ระบบ memory ในเบาะนะ ก็บันทึกได้ถึงสาม memory เลยค่ะ พวงมาลัยนะคะ ก็จะเป็นพวงมาลัยแบบหุ้มหนังแบบนี้นะคะ รวมถึงเครื่องเสียงในรถก็ให้มาเป็นเครื่องเสียง บี แอนด์ โอ เลยค่ะเพื่อนๆ อีกหนึ่งฟังก์ชันนะคะในตัว Platinum นี้ค่ะ ซึ่งจะมีฟังก์ชันของการส่องสว่างในโซนต่างๆ เรียกว่าโซน Lighting ค่ะ ซึ่งสามารถตั้งได้นะคะจากหน้าจอรถเลยว่าจะให้สว่างด้านหน้าด้านข้างหรือด้านหลังค่ะสำหรับฟังก์ชันนี้นะคะ ก็มีไว้สำหรับสายแคมปิ้งค่ะสำหรับลูกค้าที่ต้องการนำรถไปใช้นอกสถานที่เนาะและต้องการไฟส่องสว่างนะคะ รถคันนี้ก็สามารถทำให้ได้ค่ะ
สำหรับเครื่องยนต์ V หก อีกรุ่นครับ คือ Ford Ranger Wildtrak ซึ่งราคาของเจ้าตัวนี้นะครับ เปิดตัวอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับ เครื่องยนต์สมรรถนะกำลังทุกอย่างเหมือนของเจ้า Everest เมื่อกี้ที่พี่เพิ่งพูดไปนะครับ แล้วก็เป็นเครื่อง V หก เหมือนกันนะครับ จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดนะครับ พร้อมชุดเกียร์ขับ สี่ ที่มีโหมด โฟร์ เอ เหมือนกัน แต่สิ่งที่แตกต่างกันนะครับ ระหว่าง Platinum กับ Wildtrak ก็คือการคายมลพิษทั้งสองรุ่นเป็นการคายมลพิษแบบ Euro Stage ไฟว์ เช่นกันนะครับ แต่ว่าของ Platinum จะเติมน้ำยานะครับ AdBlue หรือสาร AdBlue แต่ว่าเจ้า Wildtrak นะครับจะเป็นการใช้กรอง ดี พี เอฟ เพื่อดักจับเขม่าไอเสีย ดีไซน์ภายนอกภายในนะครับยังคงเหมือนเจ้า Wildtrak สี่คูณสี่ Bi-Turbo นะครับ แต่ที่แตกต่างกันภายนอกนะครับ ก็จะเป็นล้ออัลลอยขนาด ยี่สิบ นิ้วนะครับ ที่จะใช้เฉพาะรุ่น Wildtrak V หก เท่านั้นครับ
สำหรับภายในงานนะคะ ยังมี Everest อีกหลากหลายรุ่นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัวไทเทเนียมนะคะ และตัว Wildtrak ค่ะ ที่เป็นชุดแต่งพิเศษจาก เอ อาร์ บี ค่ะ รวมถึงทางด้านนู้นด้วยค่ะ เป็นตัวของ Everest Sport ด้วยค่ะ
สำหรับ Ranger นะครับก็มีมาให้ชมหลากหลายรุ่นนะครับ อย่างเช่นคันนี้นะครับเป็น Raptor เครื่องยนต์ V หก นะครับเครื่องยนต์เบนซิน Twin Turbo นะครับแล้วก็จะมี Ranger Sport Ranger Wildtrak สี่คูณสี่ Bi-Turbo นะครับแล้วก็ยังมี Next Gen Ranger Stormtrak นะครับ
แคมเปญ Everest ช่วงงานมีดังนี้ค่ะ Everest สี่คูณสอง ทุกรุ่นนะคะ ดอกเบี้ย ศูนย์จุดเก้าเก้า ค่ะ และ Everest Platinum ค่ะ ดอกเบี้ย หนึ่งจุดเก้าเก้า ค่ะ และที่สำคัญ Everest สี่คูณสอง ทุกรุ่นนะคะ ได้รับทองคำมูลค่า หนึ่ง บาทไปเลยไม่ต้องลุ้นค่ะ
สำหรับแคมเปญกระบะ Ranger ในงาน Motor Show นะครับก็จะมี Trade-in แคมเปญนะครับซึ่งได้ส่วนลด on top เพิ่มอีก สามหมื่น จากส่วนลดเดิมนะครับเงื่อนไขก็คือลูกค้าครอบครองรถเก่าที่เป็นชื่อของตัวเอง และก็ชื่อต้องตรงกับรถใหม่ที่ลูกค้าออกรถนะครับและยังมีแคมเปญดอกเบี้ยพิเศษนะครับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ใน Ranger บางรุ่นนะครับ
สำหรับลูกค้าที่อยากมาร่วมงานนะคะ สามารถรับบัตรฟรีได้ที่พึ่งกับเฟิร์สค่ะ
แต่ถ้าใครไม่สะดวกเข้ามาที่งานนะครับก็เข้ามาชมรถตัวจริงได้ที่ Ford New Era Sales รามอินทรา กม เจ็ด นะครับเดี๋ยวเฟิร์สจะทิ้งเบอร์โทรให้นะครับ ศูนย์ เก้า หก แปด สอง หนึ่ง หนึ่ง แปด หก สี่ เฟิร์สครับ
และน้ำผึ้งนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก สาม สอง เก้า สอง เก้า ค่ะ และพบกันที่งานนะคะ